สวัสดีครับพี่น้องครับ เจ็ดนาฬิกาเช้าวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเรามาดูตำแหน่งพายุนะครับ ตำแหน่งพายุวิภานะครับ พายุวิภาก็อยู่ฟิลิปปินส์นะครับ อยู่ฟิลิปปินส์กำลังจะเคลื่อนตัว ก็ยังอยู่ที่ตอนบนนะครับ ยังอยู่ที่เกาะลูซอนอยู่นะครับ ยังไม่ลงจาก ยังไม่ออกจากพื้นผิวนะครับ ยังไม่คาดว่าวันนี้จะเคลื่อนตัวลงมาสู่ทะเลจีนใต้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เรามาดูการเคลื่อนตัวของเขานะครับ บ้านเราอยู่ทางนี้นะครับ ประเทศไทยอยู่ทางนี้นะครับ ประเทศไทยอยู่ฝั่งทางด้านตะวันตกของพายุนะครับ พายุอยู่ด้านตะวันออกนะครับ อยู่ฟิลิปปินส์นะครับ เรามาดูการเคลื่อนตัวของพายุนะครับ นับจากวันนี้ไปนะครับ นับจากเช้าวันที่ สิบเก้า นี้ไปนะครับ พายุจะเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกนะครับ วันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ ก็จะแตะขอบประเทศจีนนะครับ ตอนล่างนะครับ ก็เคลื่อนตัวมาถึงเกาะไหหลำนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด เที่ยงคืนนะครับ กลางดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เขาก็อยู่ในตรงบริเวณตรงกลางอ่าวตังเกียเลยนะครับ ตรงกลางระหว่างพื้นดินกับทะเลนะครับ อ่าวตังเกียนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในช่วงกลางดึกนะครับ รัศมีของเขานี่ ถึงเขาจะอยู่ที่อ่าวตังเกีย รัศมีของเขาเนี่ยครับ รัศมีฝนของเขาเนี่ยมาถึงลาวแล้วนะครับ มาถึงลาวแล้วนะครับ มาถึงลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงเวลาตีสองตีสามนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสอง นี่สังเกตดูเช้าวันที่ ยี่สิบสอง นี่ฝนตกหนักแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม เวียดนามตอนบน แล้วก็สปป.ลาวนะครับ แล้วก็บ้านเราก็บึงกาฬ นครพนมนี่หนองคายนี่เริ่มมีเมฆปกคลุมนะครับ เริ่มมีเมฆปกคลุมเช้า เช้าวันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสอง ฝนไอจุดศูนย์กลางของพายุยังอยู่ที่อ่าวตังเกียเลยนะครับ ปากอ่าวตังเกียเลยนะครับ ต่อไปวันที่ ยี่สิบสอง ตอนเที่ยงวันนะครับ ดูที่ครับ เที่ยงวันนี่ฝนตกมาถึงภาคเหนือเราแล้วนะครับ ภาคเหนือด้านตะวันด้านตะวันออกเรานะครับ ยี่สิบสอง ตอนเที่ยงวันเนี่ยฝนตกมาถึงภาคเหนือแล้วนะครับ อีสานตอนบนนะครับ รับนะครับ ทีนี้ต่ำลงมานะครับ อีสานตอนบนนี่ บึงกาฬนครพนมสกลนครหนองคายนะครับ รับแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เที่ยงวันนี้นะครับ เริ่มรับแล้วนะครับ มืดมาแต่เช้าเลยนะครับ แต่เที่ยงวันนี้ฝนเริ่มเข้าหนัก เริ่มหนักที่บึงกาฬแล้วนะครับ มีผลกระทบต่ออีสานบนแล้วนะครับ วันนี้ พอช่วงบ่ายนะครับ พอช่วงบ่ายนี่ก็ตกเริ่มตกหนักที่ด้านตะวันออกของภาคเหนือแล้วนะครับ เชียงใหม่เชียงรายนะครับ จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่อุตรดิตถ์นะครับ ด้านตะวันออกของ ของภาคเหนือเริ่มโดนแล้วครับ อีสานบนแล้วก็บึงกาฬต่อเนื่องนะครับ บึงกาฬตกต่อเนื่องตั้งแต่เที่ยงมาเลยนะครับ บึงกาฬหนองคายสกลนครนะครับ สกลนครเราไม่เท่าไหร่นะ ดูสีดูสีต่างกัน สีม่วงจะหนัก บึงกาฬนี่จะหนักนะ สีม่วงสปป.ลาวหนักอยู่แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลาวนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสอง ช่วงบ่ายนี่พายุยังไม่ออกจากอ่าวตังเกียเลยนะครับแต่ฝนมาแล้วฝนมาถึงภาคเหนือเราแล้วนะครับ ต่อไปไปดูยี่สิบสองช่วงเย็นนะครับยี่สิบสองช่วงเย็นฝนเริ่มขยับขึ้นมาแตะ ขยับมาแตะทางฝั่งเวียดนามนะภาคเวียดนามเหนือนะครับจุดศูนย์กลางนะครับเข้ามาอยู่ในเวียดนามเหนือนะครับ ด้านตะวันออกของเวียดนามเหนือ ก็ภาคเหนือเราก็ฝนตกละเต็มๆแล้วอีสานแล้วก็เต็มๆอีสานบนนะครับอีสานตอนบนนี่เต็มๆนะครับ เต็มๆ เต็มๆแล้วนะครับช่วงเย็นนะครับ พอกลางคืนมานะครับพอตกกลางคืนมาอ้าวทำไมมัน หย่อนลงมานิดนึงนะครับหย่อนเขาหย่อนลงมานิดนึงนะครับหย่อนลงมานี่ถ้าหย่อนแบบนี้ก็ทำให้บึงกาฬสกลนครนครพนม รับเต็มๆด้วยนะครับรับเต็มๆด้วยนะครับ ในช่วงประมาณสามทุ่มนะครับประมาณสามทุ่มนี่บึงกาฬสกลนครนครพนมหนองคายอุดรธานีด้วยนะครับ พอกลางดึกของวันที่ยี่สิบสองอ้าว กลางดึกของวันที่ยี่สิบสองลงลึกมาถึงขอนแก่นเลยพี่น้องครับแต่ก็เป็นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับลงลึกมาถึง ภาคอีสานเราตอนกลางเลยนะอีสานตอนกลางเลยมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับยะไอชัยภูมินะครับ หนองบัวลำพูจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจุดที่หนักหน่อยก็คือจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรนะครับบึงกาฬ สกลนครนครพนมนะครับนี่คือกลางดึกของวันที่ยี่สิบสองนะครับส่วนภาคเหนือก็ฝนเข้าละเลงอยู่แล้วครับภาคเหนือฝนเข้าละเลงอยู่แล้วด้านตะวันออก ต่อไปหลังเที่ยงคืนไปอีสานบนเราก็รับเต็มๆนะครับ อีสานบนนะครับรับเต็มๆภาคตะวันออกด้านตะวันออกของภาคเหนือก็รับไปเต็มๆนะครับ จุดศูนย์กลางยังอยู่ที่รอยต่อระหว่างลาวกับเวียดนามเหนือนะครับลาวเหนือกับเวียดนามเหนือนะครับจุดศูนย์กลางของพายุนะครับ ในวันที่ยี่สิบ เช้าเช้ามืดวันที่ยี่สิบสามนะครับ เช้ามืดวันที่ยี่สิบสามในอีสานบนเต็มๆนานไง ขนาดนี้วันที่เท่าไหร่นี่ วันนี้วันที่สิบเก้านะครับมีโอกาสที่จะหย่อนลงมาอีกนะครับนี่กว่าจะถึงวันนะครับมีโอกาสที่หย่อนลงมาใส่อีสานตอนบนนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องครับวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามตอนเที่ยงวันเริ่มขยับมาอยู่เต็มพื้นที่ของสปป.ลาวนะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่สปป.ลาวเหนือนะครับลาวบนนะครับ ลาวบนแล้วนะครับ และภาคเหนือก็รับเต็มๆนะครับวันที่ยี่สิบสามตอนเช้านี่รับเต็มๆนะครับ ส่วนอีสานบนเราเริ่มเบาลงทางด้านตะวันออกเริ่มเบาลงมาหนักอยู่ที่จังหวัดเลยหนองคายนะครับทีนี้มาอยู่ที่หนองเคยหนองคายและจังหวัดเลยนะครับ หนองคายจังหวัดเลยในช่วง เที่ยงวันของวันที่ยี่สิบสามนะครับช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบสามก็ยังอยู่ที่ภาคเหนือและลาวเหนือนะครับลาวบนนะครับ ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสามก็ อยู่ภาคเหนือนะครับอยู่ภาคเหนือและ สลายตัวนะครับ ลักษณะสลายตัวแล้ววงกลมล้อมรอบเริ่มไม่มีแล้วนะครับ เริ่มสลายตัวเป็น พายุ ส่วนร้อนหรือเป็น depression ไปแล้วนะครับ เป็น depression ไปแล้วนะครับ ยังแต่ก็ยังตกอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ ยังตกอยู่ที่ภาคเหนือ ตอนเย็นวันที่ยี่สิบสามนะครับ กลางดึกยี่สิบสามเต็มเต็มอยู่ที่เชียงรายเลยจุดศูนย์กลางครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่เชียงรายนะครับ กลางดึกของวันที่ยี่สิบสามจุดศูนย์กลางของ พายุ depression นี่ก็อยู่ที่เชียงรายนะครับ ตกที่เชียงรายคืนวันที่ยี่สิบสามตกที่เชียงรายจนหนักๆนะครับรุ่งเช้าวันที่ยี่สิบสี่ออกไปพม่าแล้วครับออกเขตพม่าแล้วครับแต่ฝนก็ยังหนักอยู่ที่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับในช่วงเช้าวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ก็จะตกไปถึง ยี่สิบสี่ก็จะตกไปทั้งวันนั่นแหละครับภาคเหนือนะครับภาคเหนือยี่สิบสี่ก็จะตกไปทั้งวันเลยนะครับตกไปทั้งวันจนจนถึงวันที่ยี่สิบห้าตอนเช้านะครับจะสังเกตว่า พายุเริ่มหย่อนมาแล้วก็มีลูกใหม่นะครับนี่ลูกใหม่ขึ้นมาตามมาอีกนี่จะมาถึงเราไหมในลูกนี้นะครับ ลูกนี้จะมาถึงมาเราไหมครับจะเป็นพายุหรือไม่ครับยังกลมๆลิงๆอยู่ในลูกใหม่นะครับแล้วลูกที่สาม ยังมีอีกนะครับลูกที่สาม ลูกใหม่นี่ก็เหมือนกับจะก่อตัวนะนี่นะครับลูกที่สองนี่กำลังจะก่อตัวอยู่นี่ใกล้ๆเกาะไหหลำนี่นะครับด้านตะวันตกฟิลิปปินส์นี่นะครับแต่แต่จะเพิ่งดูครับเรามาดูลูกนี้ก่อนลูกวิภาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับพี่น้องครับการเคลื่อนตัวของพายุวิภา มีผลต่อเราเริ่มยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่สวัสดีครับ